ขั้นตอนแรกก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ก็จะติดตั้งตัวไหนก่อนก็ได้เป็น Visual Studio Code หรือว่าจะเป็น Python ก่อนก็ได้นะครับ ตัวใดตัวหนึ่ง ตัวไหนก็ได้เลย ผมจะติดตั้งตัว Visual ก่อนนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ VB Code นะ ก็เว็บแรกไปเลย เข้ามาดาวน์โหลด อ่า ตอนนี้ก็ดาวน์โหลด พอมันดาวน์โหลดเสร็จก็กดเปิดเลย ก็ยินยอมมัน ก็กดนิดๆไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะ create ไปหน้าเดสก์ท็อปด้วย กดติดตั้ง อ่า ตัวนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะครับ ผมบอกก่อน ผมจะไปติดตั้งโปรแกรมก่อนนะ ก็กด finish ไป ตัวนี้เสร็จก็ปิดไป ทีนี้ของ Python Python ก็ต้องลงนะครับ ลงแยกไป ก็ กดเข้าไปเว็บแรกเลย พิมพ์คำว่า Python แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้ กดดาวน์โหลดนะครับ เอาตัวเวอร์ชันล่าสุดนี่แหละ อ่า ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็ติดตั้งเลย ตัวนี้นะครับแนะนำนะครับ ให้ add ตัว path ตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัว ตัว Customize นะครับ อืม Customize ตัวนี้ให้ให้ติ๊กตัวนี้ด้วยนะครับ พี ไอ พี นะครับ ถ้าไม่ติ๊กเดี๋ยวมันจะติดตั้งไม่ได้ มันต้องไป add ยากนะครับ ตัวนี้ต้องมาติ๊กไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้สำคัญนะครับ Add Python ตัวนี้นะ อย่าลืมนะครับ ต้องติ๊กด้วยนะครับ เพราะบางเครื่องมันจะไม่ไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้สำคัญ ก็ติดตั้งไปเลย พอเวลาเราลงส่วนเสริมเข้าอะไรนะครับ ตัว install นะครับ มันจะลงไม่ได้ เราต้องไปติดตั้งนั่นยากนั่นนู่นนี่นะครับ เราติ๊กตรงนี้เลยจะได้ง่าย ถ้าเรากด install แบบ ไม่ไม่ customize เนี่ยมันจะไม่ทำให้นะ เราต้องไปตั้งค่าอีกเยอะนะครับ ตัวนี้จะง่ายสุด โอเคตัวนี้ก็เสร็จละก็กด close ไปเลย ทีนี้กดเข้ามาที่โปรแกรม Visual Studio Code นะครับ จากนั้นไปติดตั้งส่วนเสริมนะครับ ไปที่ตัว extension นะ แล้วพิมพ์ไปคำว่า Python นะ กดค้นหานะครับ อ่า ตัวแรกเลยอ๋อพอดีตัวนี้ผมผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ถ้าของใครยังไม่ติดตั้งก็กด install นะครับ ก็กด install อยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็รอมันติดตั้งแป๊บนึงนะครับ ก็ถ้าติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ เวลาที่เราจะใช้งานนะครับ เรามาที่ตัว Explorer ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเราจะไปเลือกตัวโฟลเดอร์ไว้ ว่าเราจะเก็บไฟล์งานไว้ตรงไหน ก็กด Open Folder นะครับ ผมจะเอาไว้ Desktop แล้วกัน ผมจะ new folder ขึ้นมาผมว่า test test เฉยๆแล้วก็กด select folder เข้ามาตัวนี้ไม่มีอะไรกดปิดไปนะครับ วิธีการใช้งานก็เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็เราต้อง new file ตัวนี้มานะครับ new file test จะได้ .py นะครับ .py คำสั่งง่ายๆนะครับ สั่ง print นะครับ print นะครับ วงเล็บนะครับ ถ้าสมมติเราจะพิมพ์ข้อความแล้วก็ใส่ตัวตัว double quote เลขหนึ่งนะครับ เราลองกด run ดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ กด run อยู่ตรงนี้ มันก็จะได้เลขหนึ่งออกมา มันจะส่งค่าออกมานะครับ เราจะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับหนึ่งหนึ่งสองสามนะครับ เรากด run ไปนะครับ มันก็จะได้หนึ่งสองสามออกมา อันนี้ก็คือเบื้องต้นมันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนให้มันลึกกว่านี้นะครับ